เจ๊ วันนี้นะคะกลับมาแล้ว เราจะมา ใช้สีทั้งหมดนี้นะคะ ในการวาดรูปดูคลิปก่อนหน้านี้เราสวอตให้ดูแล้วว่าสีมันน่ารักขนาดไหนนะคะ นี่ก็เป็นชาร์ตสีที่เราสวอตนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เราได้ร่างรูปไปแล้วนะคะ หนึ่งรูปนะคะ เราจะใช้รูปนี้ในการวาดรูปนะจ๊ะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย เป็นสีเนื้อเราจะใช้เบอร์ 25 นะคะ นี่นะคะ แซลมอนพิงค์นะคะ เราจะใช้เป็น เราจะเลือกลงสีผิวก่อนนะคะ มันกว้างเราก็จะใช้ทางนี้นะคะ เราจะเติมแก้มเป็นเบอร์ 84 นะคะ ตัวเสื้อนะคะ เราจะเลือกใช้เป็นเบอร์ 6 นะคะ ใช้สีดำในการตัดเส้นนิดนึงนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีเบอร์ 45 นะคะ นี่ เป็นตัว ทำพื้นหลังนะคะ เราจะใช้สีกวาสนะคะ เป็นตัวช่วย ทำให้เกิดแสงตกกระทบ เราก็จะใช้ปากกานะคะ ตัดเส้น ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลองใช้สีปากกามาร์คเกอร์ที่เราซื้อมาในราคา 309 บาทนะคะ น่ารักไหมเอ่ยสีสันสดใสมากเลย